ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ Line ID สยาม FC 555 @801 AXIIR ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel เช่นเดิมเลยครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนให้รู้จักกับเหรียญ25สตางค์ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่าเนื้อทองเหลือง สีทองเหลืองนั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่ามีการผลิตออกมานั้นจำนวนมหาศาลนะครับมีมากมายเหมือนกับเหรียญ25 สตางค์ในปัจจุบันของในหลวงรัชกาลที่ 10 นี่แหละนะครับแต่ว่าเรื่องราวของเหรียญนั้นมันแตกต่างกันครับในเรื่องของเหรียญรุ่นเก่านั้นนะครับจะเป็นนะครับอีกรูปแบบหนึ่งคือขนาดเนี่ยจะบางนะครับขนาดนี้จะบาง แต่ว่ารุ่นใหม่ออกมาเนี่ยนะครับก็ขนาดค่อนข้างที่จะหนาและก็เล็กกว่านั่นเองครับ ทุกคนครับเหรียญรุ่นนี้นะครับที่เป็นนะครับด้านหน้าเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้ ผมขออนุญาตแนะนำเหรียญสักนิดหนึ่งผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับเหรียญรุ่นนี้ว่ารูปลักษณ์เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ Welcome to Siam Channel my friends นะครับซึ่งเรามีนะครับเพื่อนๆของเราเนี่ยนะครับอยู่ต่างประเทศชมคลิปของเรามากมาย ผมขออนุญาตเผยแพร่นะครับพระบารมีของพระองค์ท่านสักนิดหนึ่งนะครับหวังว่าคงไม่รังเกียจนะครับ ในส่วนของด้านหน้าจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ฝั่งซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวานั้น เขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ครับ ด้านหลังเป็นแบบไหนครับขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งแล้วกันเนื่องจากมี FC ต่างชาติของเราดูเยอะนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะฮะอยู่ตรงกลางนี่เรียกว่านะครับตราสัญลักษณ์นะฮะเป็นตราแผ่นดินนั่นเองครับนี่ครับเป็นตราแผ่นดินนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับเป็นข้อความที่เขียนว่ารัฐบาลไทย อยู่ตรงกลางนั้นบอกราคาคือ 25 สตางค์สจุดต่อจุดครับ ด้านล่างบอกพศคือ 2,500 ครับ เหรียญรุ่นนี้ต้องบอกไว้เลยว่ามีผลิตออกมาจำนวนมากครับ หลายคนอยากทราบข้อมูลว่าที่ขายได้จริงๆเนี่ยเป็นแบบไหน แน่นอนครับในส่วนของบล็อกที่เป็นบล็อกตัวอย่างนั้น จะมีราคาสูงนะครับ บางเหรียญเล่นกันแรง นะครับ หลักหมื่นหลักแสนเล่นกันได้ ในส่วนของบล็อกตัวอย่างหรือว่าบล็อกแบบธรรมดานั้นเขาดูตรงไหนจุดใด วันนี้ Siam Channel นะครับจะขออนุญาตอธิบายให้ฟังว่าคำว่าบล็อกตัวอย่างนั้นนะครับเขาดูกันจุดไหนครับ ขออนุญาตหยิบเหรียญนิดนึงแล้วกันครับเพื่อนๆครับสังเกตดูเหรียญในมือของคุณนะครับ ว่าเหรียญของคุณเป็นบล็อกแบบธรรมดาหรือเป็นเหรียญบล็อกตัวอย่างครับบล็อกตัวอย่างแพงนะครับ แบบธรรมดามีทั้งแบบรับซื้อและยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นตราแผ่นดินแบบนี้25 สตางค์นะฮะปี 2500 ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนี้นะครับจะรู้เลยว่าเหรียญในมือของคุณเป็นบล็อกตัวอย่างหรือแบบบล็อกธรรมดาทุกคนครับถ้าเกิดว่าชี้ลงตรงหางเข็มเล็กๆนี่นะฮะถ้าชี้ลงตรงหางพอพานเขาเรียกว่าบล็อกปกติหรือว่าบล็อกธรรมดาที่หาได้ง่ายแต่ขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่า25สตางค์ปี2500ของคุณชี้ลงตรงกลางพอพานบริเวณนี้เขาเรียกว่าบล็อกตัวอย่างซึ่งเป็นเหรียญหายากครับแน่นอนครับราคาเล่นหาหลักหมื่นมีให้เห็นแน่นอนดีไม่ดีทะลุไปถึงหลักแสนก็ขึ้นอยู่ว่าจะตกลงกันอย่างไรแต่มีแน่ๆคือหลักหมื่นนะครับสังเกตดูครับทุกคนครับสังเกตดู25สตางค์ในมือนะครับปี2500เข็มตรงนี้นะฮะถ้าชี้ลงตรงกลางนั่นคือบล็อกตัวอย่างนั่นเองครับถ้าชี้ลงตรงหางเรียกว่าบล็อกปกติหาได้ง่ายนั่นเองครับในส่วนของเหรียญที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ครับเหรียญที่ผมพูดถึงนะฮะเป็นบล็อกแบบธรรมดาเลยนะครับไม่ใช่บล็อกตัวอย่างจะมีทั้งแบบขายได้และไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นทุกคนลองสังเกตดูเหรียญในมือของคุณให้ดีนะครับว่าคุณจะดูอย่างไรถึงจะขายได้ในราคาที่สูงยืนยันว่าถ้าสภาพสวยๆคมๆเนี่ยนะครับให้500 บาทต่อเหรียญนี่สภาพเก่าหน่อยราคาก็หล่นลงตามสภาพของเหรียญครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมจะต้องอธิบายในเรื่องของเหรียญปกติให้ฟังก่อนที่ยังไม่ได้รับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญที่ยังไม่ได้รับซื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยนะครับจับเหรียญแล้วหมุนอย่างนี้ นะครับภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านนี่จะกลับลงมาซึ่งจะสวนทางกันนะครับอันนึงตรงขึ้นอันนึงกลับลงแบบนี้ถ้าเหยียบด้านหน้าก็เช่นกันครับนี่ฮะ อันนึงตรงขึ้นอันนึงกลับลงแบบนี้คือเหรียญปกติที่หาได้ง่ายและยังไม่ได้รับซื้อจากเรายกเว้นบล็อกตัวอย่างนะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเหรียญของคุณนะครับมีรูปลักษณ์แบบนี้ครับขายได้เลยอันนี้เก่าหน่อยไม่เป็นไรก็ประเมินกันไปตามสภาพเห็นไหมครับทุกคนครับบางเหรียญนี่นะครับหน้าหลังเนี่ยไม่ได้กลับลงนะครับแต่ว่าหันขึ้นไปทิศทางเดียวกันครับ หันขึ้นไปทิศทางเดียวกันแบบนี้ครับผมซื้อให้เลยนะครับนี่ฮะ แบบนี้ขายได้นะครับทุกคนแบบนี้ขายได้นี่สภาพเก่าหน่อยนะฮะราคาไม่ค่อยดีนะครับก็อย่างที่บอกว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประเมินตามราคาตามสภาพของเหรียญเห็นไหมครับตราแผ่นดินตรงขึ้นนะครับภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9ก็หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้รับซื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญถัดมาครับถ้าเกิดว่าท่านมีเหรียญแบบนี้เหรียญแบบนี้ผมก็ซื้อแบบไม่อั้นนะครับมีเท่าไหร่เอาให้หมดนะฮะที่เป็นเนื้อเงินแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นเนี่ยฮะเป็นแบบนี้นะครับเป็นกลีบอย่างเงี้ยนะฮะสวยๆแบบนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับด้านหน้าเนี่ยนะครับต้องบอกว่านะครับมีทั้ง1สตางค์5สตางค์10สตางค์และ20สตางค์ครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า5สตางค์1สตางค์นั้นราคาไม่ได้แพงเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญของคุณนะครับเขียนเขาว่า20 สตางค์เมื่อไหร่รุ่นนี้นะครับบอกไว้เลยว่านะครับมี10เหรียญก็เห็นเงิน 4-5 พันแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าสภาพใหม่ๆคมๆเนี่ยนะฮะต้องบอกไว้เลยว่าแรงกันจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับและอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับทุกคนเก็บได้เหรียญปี 2530 นะครับ25 สตางค์แบบนี้นะครับดีกว่าเอาไปใช้ก็เอามาขายได้ใหม่ๆคมๆหน่อยก็เหรียญประมาณ20 บาทนะครับเพราะขบวนการผลิตนั้นมันเยอะนะครับจึงอยากจะฝากทุกคนว่าขอให้มีเยอะๆหน่อยค่อยส่งประเมินนะครับในเรื่องของเหรียญปี 2530 ซึ่งเป็น25สตางค์25สตางค์พศไหนที่แรงที่สุดนะครับแล้วก็แพงที่สุดต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราซื้อแพงจริงๆถ้าเกิดว่าท่านมีเนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กแบบนี้แต่เป็นปี 2551 กับ 52 ครับซื้อแพงที่สุดซื้อแพงกว่าปี 4442 ครับใครพบเจอพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเนื้อทองเหลืองแบบนี้25สตางค์5152 ผมซื้อแพงกว่าปี 4442 ครับใครพบเจอเหรียญที่พูดคุยกันในคลิปนี้นะครับอยากจะส่งภาพมาประเมินราคาก็ติดต่อได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้อยากจะขอบคุณทางทีมงานของเราก็อย่าลืมกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปวิดีโอให้เราด้วยแล้วกันนะครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ